สวัสดีเปื้อน ปี๋นี้เดือนเมษาเพาะไปแล้วก็มีพริก พริกหนุ่ม พริกแต้ พริกปาปริก้า ดอกบานชื่น มะเขือเทศ บวบหวาน แมงลัก โหระพา ต้นหอม ต้นดอกสโหน่ ถั่ว มะเขือมื่น กระเจี๊ยบ มะเขือเจ้าพระยา ถั่วลันเตาหวาน นอกบ้านก็มีดอกไม้ เดือนเมษามีดอกทิวลิป ดอกต่างๆ แล้วก็มีดอกคำปุ้นจู้ ดอกดาวเรือง อันนั้นเป๋นทิวลิปต้น ดอกทิวลิปต้น